อ้าวตรงนี้นะ ข้อที่1นะขอให้ตั้งใจ อยู่กับสติให้มากๆเจริญสติให้ได้กับ ทุกๆเรื่อง อาตมาก็เลยพยายามทำคอนเทนต์ที่ให้สังคมเป็นแบบอย่างให้สังคมสักเรื่องหนึ่งว่า เห็นหน้าพระศักดาตอนเช้าทุกเช้าปั๊บเนี่ย ลุ้นว่าวันนี้พระอาจารย์จะหยิบอะไรขึ้นมาเป็นธรรมะสักตอน ใช่ไหม อย่างวันนี้สมมติตื่นเช้ามาพระอาจารย์มองเห็นอะไรดี ดอกไม้ก็แล้วกัน ขอเจริญพรวันนี้มองเห็นดอกไม้หลากหลายสี สายตาผู้ชายจะมองเห็นแค่สีชมพูแต่สายตาผู้หญิงจะเห็นชมพูชมพู 3% ชมพู 9% ชมพู 10% ผู้หญิงจึงตกหลุมรักง่ายเมื่อผู้ชายนำดอกไม้ไปให้เพราะสายตาผู้หญิงสามารถรับเฉดสีได้มากกว่าผู้ชายประมาณ 20 เท่า จึงทำให้ผู้หญิงมองเห็นเพชรได้สวยกว่าผู้ชายเห็นพลอยได้สวยกว่าผู้ชายผู้ชายมองเห็นเพชรเห็นพลอยก็เห็นเป็นแค่หินขาวๆเหลือบๆชมพู แต่ผู้หญิงจะเห็นรายละเอียดมัสคาร่าที่เอามาวางข้างหน้าและหยิบเฉดสีสลับกันผู้หญิงสามารถแยกเฉดสีและจับลงในล็อกเดิมได้หมดทุกอันแต่ผู้ชายไม่สามารถทำได้เพราะสายตาของผู้หญิงรับเฉดสีได้มากกว่า ดังนั้นเราทุกคนเกิดมาด้วย เราทุกคนเกิดมามีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนกันและสัตว์เดรัจฉานเขาจะไม่สามารถมองสามมิติแบบเราแบบนี้ได้เขามองแล้วคนจึงต้องหันมองเพื่อเก็บรายละเอียด ดังนั้นเมื่อเราเห็นคนบางคนคิดไม่เหมือนเราเห็นไม่เหมือนเราอย่าว่าเขาเพราะเรามีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน เราทุกคนล้วนมีความต่างขอใช้ความต่างมาเติมเต็มซึ่งกันและกันดีกว่าคนที่ขาขาดก็ช่วยเดินแทนคนที่ตาบอดคนที่ตาบอด ก็อาศัยคนที่ตาดีแต่ขาขาดมองทางและเดินไปด้วยกันเติมเต็มซึ่งกันและกันดีกว่าไม่มีใครสมบูรณ์ที่สุดธรรมะวันนี้กับดอกไม้หลากสีที่เห็นขอเจริญพร <laughs> เห็นไหมโยมมันก็เป็นธรรมะ นะเราก็เอาสิ่งเหล่านี้โยมเอามาพิจารณาธรรมะให้จิตเราอยู่กับปัจจุบันให้เป็นสติ ข้ามปีด้วยความรู้สึกของการที่ใช้สติในการดำเนินชีวิต เขาว่าสายตาของผู้หญิงเนี่ยโยมนะรับเฉดสีได้มากกว่าผู้ชายเยอะ ทำไมผู้หญิงจึงพระพุทธเจ้าจึงปฏิเสธเหลือเกินว่า อย่าบวชเลย นะพระอานนท์ต้องร้องขอนะพระองค์ พระน้านางเนี่ย นะเลี้ยงพระองค์มาทำไมไม่ให้บวชล่ะเป็นภิกษุณีก็ได้นี่ก็บรรลุธรรมได้แต่พุทธเจ้ารู้เลยว่าผู้หญิงบรรลุธรรมยากกว่าผู้ชายเยอะ ครูบาอาจารย์สอนแบบนี้นะว่า ท่าน ถ้าผู้หญิงคิดจะบรรลุธรรมในชาตินี้นะ ตั้งใจปฏิบัติธรรมในชาตินี้เพื่อให้ไปเกิดเป็นผู้ชายในชาติหน้าและตั้งใจปฏิบัติในความเป็นชายชาติหน้ายังง่ายเสียกว่าการปฏิบัติด้วยความเป็นผู้หญิงให้บรรลุธรรมในชาติปัจจุบัน โยมอาตมาก็ติดใจกับคำนี้มานานนะว่า ทำไมครูบาอาจารย์สอนแบบนี้ เพราะท่านบอกว่าท่านลองสังเกตสิ ใครที่ทะเลาะกันคนสองคนทะเลาะกันใครเซนซิทีฟมากกว่าคนนั้นจะรู้สึกจุกจิกหัวใจมากกว่า ใครที่แบบมองไม่เป็นไรก็ทะเลาะกันก็จบจบกันไปจบแล้วก็ลืมไปคนประเภทนี้จะหลับเร็วกว่า นะกลับมาสู่โหมดความสงบง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าแต่ใครที่จุกจิกกว่าใครที่หยุมหยิมกว่าอะไรกว่ารายละเอียดเยอะกว่าคนประเภทนี้จะสงบยากกว่า โดยโครงร่างของผู้หญิง แม้นดวงตาก็มีเซนซิทีฟโดยแสงโดยสีโดยต่างๆรับเฉดสีเฉดแสงได้มากกว่าผู้ชายจึงเซนซิทีฟทางสายตาการที่กำหนดเห็นหนอแล้ววางลงให้เร็วจึงยากกว่าผู้ชาย เพราะเห็นหนอมันไม่หนออย่างเดียวพอเห็นปั๊บมันยังมีตรงนั้นอีกหน่อยนะ ทำไมพระสารีบุตรจึงบรรลุธรรมช้ากว่าพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะ ใช่ไหมพระโมคคัลลานะไม่มีปัญญาเท่าพระสารีบุตรนะแต่บรรลุธรรม ง่ายกว่า เพราะ พระสารีบุตรปัญญาเยอะเรียนมาเยอะความรู้มาก นั่งแบบนี้พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้แต่ที่เรารู้มามันก็อีกอย่างหนึ่งนะหรือแบบนั้นมันจะถูกหรือแบบนี้มันจะไม่ใช่เทียบเคียง จิตยังกังวลอยู่นั่นวิจิกิจฉาลังเลสงสัย แต่พระโมคคัลลานะท่านไม่มีปัญญาเท่าพระสารีบุตรพระพุทธเจ้าสั่งให้ทำแบบนี้ทำปุ๊บท่านก็ทำตามนั้นเลยดื้อๆทำไปเลยด้นด้นทำไปเลยสุดท้าย ก็ถึงจนได้ มันเหมือนกับพระพุทธเจ้าชี้เลยโมคคัลลานะไปทางนี้นะแต่มีป่านะพระองค์รับรองได้ข้างหน้ามีที่โล่งพระโมคคัลลานะด้นป่าไปเลยด้นป่าจนกระทั่งแป๊บเดียวโผล่เลย แต่ถ้าเป็นพระสารีบุตรท่านก็อาจจะประมาณว่า แต่ ไม่ใช่สิตรงนี้ไม่น่าจะใช่ดูลักษณะมันน่าจะไปทางนู้นอ้อมไปอ้อมไปเลาะลัดเลาะลัดเลาะไปเจอเหมือนกันแต่ช้ากว่า ก็เป็นไปได้ งั้นตรงเนี้ย <coughs> การที่ผู้หญิงต้องใช้ความเพียรเยอะกว่าผู้ชาย นะจึงเป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญมากๆหูการรับรู้เสียงของผู้หญิงก็ไวกว่าผู้ชาย สามีหยิบกุญแจแกรก ไปไหน อีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมต้องมองโยมปุ๊กด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้คนละประเด็นกัน นะเสียงรับเสียงเร็วกว่าแล้วเวลาพอเราขับรถตามใครสักคนหนึ่งพอเห็นขับงกงกเงินเงินเงอะเงอะงะงะเนี่ยไอ้คันนี้ผู้หญิงขับแน่ๆเลยเนี่ย แล้วพอวิ่งผ่านเอ้าจริงๆด้วยนะผู้หญิงขับจริงด้วย เขาบอกว่าผู้หญิงจะมีความเซนซิทีฟเรื่องประสาทสัมผัสแบบไวกว่าอะไรกว่ามันก็จึงแบบค่อนข้างจะหลุกหลิกกว่าประมาณนั้น นะร่างกายของผู้ชายลองไปเล้าโลมสิไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผู้หญิงเล้าโลมปั๊บขออภัยนะมันจะเกิดการเซนซิทีฟได้ง่ายกว่าผู้ชายมากๆฉะนั้นตรงเนี้ยโยม นะพระพุทธเจ้า จึง ให้ใช้ความเพียรให้มาก นะผู้หญิงเราก็สะสมบารมีของเราไปเรื่อยๆ นะแค่รู้เห็นแล้วก็ปล่อยวางให้เร็วที่สุดนะนี่ก็จะ นะสามารถสะสมนิพพานน้อยๆค่อยๆสะสมไปได้เหมือนกัน